วันนี้เราอยู่กับอาจารย์แพทย์หาญ สุฉันทบุตรนะคะ อาจารย์เป็นศัลยแพทย์ผู้เชี่ยวชาญด้านการผ่าตัดมากกว่า สี่สิบ ปี ถือว่านายาวนานมากเลยนะคะอาจารย์พื้นที่สีเขียวที่อาจารย์เนี่ยมีปณิธานตั้งใจเพื่อจะมาช่วยผู้ป่วยที่ผ่าตัดมะเร็งรวมถึงญาติผู้ป่วยและบุคลากรภายในโรงพยาบาลนะคะ
ครับ
ประโยชน์นะคะอาจารย์ที่อันนี้หญิงไปรีเสิร์ชมาก็สิ่งที่เรามาพูดเนี่ยมีงานวิจัยรองรับ แล้วหญิงก็ได้ข้อสรุปประโยชน์ของพื้นที่สีเขียวต่อผู้ป่วยมะเร็งอ่ะมาอยู่ห้าข้อเลยค่ะอาจารย์ ข้อที่หนึ่งคือลดความเครียดและวิตกกังวลมันช่วยในเรื่องของทางการแพทย์ยังไงคะอาจารย์
ครับ คือผู้ป่วยมะเร็งนะครับ หรือผู้ป่วยหนักทุกๆคนนะมักจะประสบกับความเครียดนะครับ ซึ่งจากการวิจัยวินิจฉัยและก็จากวิจัยผลข้างเคียงของการรักษา คือคนไข้เนี่ยก็จะกลัวจากความเครียดจากการวินิจฉัยของหมอ และผลข้างเคียงของการรักษา และความไม่แน่นอนของอนาคตในการรักษานะครับ ธรรมชาติเนี่ยช่วยทำให้รู้สึกสงบผ่อนคลาย ลดการหลั่งฮอร์โมนความเครียด ฮอร์โมนคอร์ติโซลนะครับ เพราะฉะนั้นประโยชน์ของพื้นที่สีเขียวต่อผู้ป่วยมะเร็งหรือผู้ป่วยหนักก็คือลดความเครียด ลดความวิตกกังวลลงครับ ก็เป็นประโยชน์อย่างมากทีเดียวในเรื่องจิตใจนะครับ
อันนี้จริงๆเลยนะคะอาจารย์เวลาที่ส่วนตัวเนี่ยบางครั้งเรารู้สึกเครียดแล้วเราออกไปเดินสวนสาธารณะไปเจอต้นไม้เรารู้สึกว่าเราผ่อนคลาย
ครับครับ
เรารู้สึกดีขึ้น
ครับ
อะค่ะอันนี้ก็ถือว่าเป็นประโยชน์ที่ดีมากของศูนย์ผ่าตัดของเราเลยค่ะเรียกได้ว่าครึ่งหนึ่งของโรงพยาบาลของเราเนี่ยเป็นสวนสีเขียวเพื่อช่วยบำบัดผู้ป่วยที่มาผ่าตัดมะเร็งรวมถึงญาติรวมถึงบุคลากรด้วยนะคะ
ครับ